จะมาดู ต้นไม้ใบหญ้าของเรานะคะ มีสวนผักแล้วก็มีสวนอะไรต่างๆ ตรงนี้ เราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือกระเพรา อันนี้ก็คือผักเผ็ดนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เรามาดูว่ามีอะไรกัน ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำหลังน้อยๆของเรา มีปลาแหวกว่ายนะคะ วันนี้ เขาก็ได้ทำความสะอาด สระเล็กๆตรงนี้ก็จะมีอะไร มีริบบิ้นชาลีนะคะ ตรงนี้จะมาให้ดูตรงนี้สวยมากระยะเวลาไม่ถึงปีนะคะ หนูน้อยหมวกสี ขาวนะคะริบบิ้นชาลีสีต่างๆนะคะ ตรงนี้เราให้ดูอย่างริบบิ้นชาลี นะคะ เขาก็จะชอบแดด แรงฝนแรงแดดร้อยฝนร้อยนั่นเอง หนึ่งนาทีวันนี้เราจะให้ดู ถึงตรงนี้ก่อนนะคะ